นี่คือชุดเรามาหาหน่อไม้นะคะ
แบก BTS หมูหนู
หน่อไม้เมียบ้าน
ทางเขาเบิ่งกันวะ เอ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาอีกอันนึงปะ
พอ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  สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มาพบกับช่องมื้อนี้เปลี่ยนชื่ออีกแล้วต้องขอโทษขออภัยสำหรับผู้ที่ติดตามนำเด้อค่ะมัน ตอนแรกก็ตั้งเป็น สาวฟ้าพากินเที่ยวบัดนี้มาเบิ่งแล้วคลิปของฟ้านี่มีแต่สิไปทางส่วนกินหลายนะคะฟ้าก็เลยมาเปลี่ยนเป็นในเมื่อเฮากินหลายก็บ่ค่อยได้มีเวลาเที่ยว ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคลิปกินซะเลยก็เลยเป็นแซ่บนัวครัว Chotika Channel ม่วนบ่จ้า <laughs> อย่าว่ากันเด้ออย่าว่ากันเด้อค่ะมื้อนี้ฟ้านำเสนอตำบักแตง แล้วก็จะมีต้มหน่อไม้ปลาร้าสับอีแม่ จ้ะแล้วก็ทอดหมู เนี่ยจ้ะ ต้มหน่อไม้ไหมคะ เมื่อวานนี่ไปได้หน่อไม้มาน้องสาวพาไปตัดหน่อไม้นะคะก็เลยเอามาต้มกิน ว่าสิเฮ็ดกับป่นอยู่แต่ว่าบ่ทันมีปลาทูจะไปหาซื้อปลาทูมาป่นอยู่จ้ะมาแซ่บๆนำกันข้าวเหนียวปั้นเดียวปั้นใหญ่ๆของฟ้าคือเก่า พี่ละมื้อนี้ปั้นใหญ่กว่าเก่าสงสัยมันสิโล มาเด้อค่ะมาเด้อ ฟ้าวกินก่อนพี่น้องอันสามีบ่อยู่ลูกบ่อยู่เพิ่นไปเล่นอันพาลูกไปเล่นอยู่อัน ลานสเก็ต นะคะ พาลูกไปเล่นอยู่หันแต่ฟ้าบ่ไป ฟ้าวกินไปหยังติ มันปลาร้านะคะ ปลาร้าเอาเข้าในบ้านแล้วเขาเจ้าเหม็นคือบ่เพิ่นบ่กินปลาร้านำจังซี่นะ ลูกได้กินบ่ได้แล้วมันแล่นหนีโลดนี่ ตำบักแตงอันนี้แจ่ว ปลาร้าสับที่อีแม่เราส่งมาแล้วจ้ะ มื้อนั้นถามหา ว่าโอ๊ยคือบ่มีหน่อไม้ว่าซั่นมื้อนี้มีแล้ว เข้ากันเป็นหยังพี่น้อง อัน เที่ยวปัดแต่ผม พัดลมพัดลม พัดลมมันปิวผมมาใส่ ต้มสองน้ำค่ะ สิอัดใส่ตู้เย็นไว้ ไว้จะกินยามอยากกินกับป่นนะคะ ข้าวเหนียวเกือบเต็มติ๊บแล้วจ้ะ เสียดายได้บัดนี้ บ่มีผู้กินซอย บ่มีผู้กินนำ ป้ากะกินรอบเดียวค่ะ รอบเที่ยง รอบแลงกะบ่ค่อยเน้นจ้ะ รอบแลงสิเป็นผลไม้มากกว่า ออกหืนๆจักหน่อยค่ะ ฟ้ามักหืนจักหน่อย ตอนแรกที่ตั้งว่าสาวฟ้าพากินเที่ยวนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ มันมีแต่ไปกับไป มีแต่เที่ยวกับเที่ยว ไปเที่ยวหม่องนั้นหม่องนี้จั่งซี้แหมค่ะ บัดนี้ก็ตั้งแต่ช่วงโควิดมาก็ มันก็ชะงักเที่ยวไปเลยอะจ้ะ ก็บ่ค่อยได้ไปไหน นอกจากร้านอาหารเป็นบางเวลาซี้นะ ก็เลยมาคิดว่า เจ้าของนี่เฮ็ดแต่คลิปกินข้าวเนาะจั่งซี้นะ ก็เลยเอาเป็นเฉพาะด้านในครัวไปเลย ก็เลยเป็นแซ่บนัว ครัว Chotika Channel จำบ่ทันได้ <laughs> อย่าว่ากันเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามสาวอันน้องฟ้าแหน่เด้อ จ้า ผู้ใดอยู่ต่างแดนบ่มีหมู่กินข้าวก็เข้ามาซุมกันได้เด้อค่ะเด้อ ฟ้าก็บ่มีหมู่คือกัน ทั้งคิดฮอดบ้าน อยากเมือบ้าน อยากเมือเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ อยากเมือยามลูกชายหล้าจ้ะ คิดฮอดลูกหลาย เหงาคัก ลางคนก็ถามจ้าว่า แล้วฟ้าคือบ่เอาลูกมาอยู่นำจั่งซี้นะ คือบ่ย้ายลูกมาอยู่นำ มันก็มีเหตุผลบางประการนะคะ ที่มันเอาลูกมาบ่ได้อะค่ะ ก็เลยว่า เดือนสองเดือนก็ค่อยมายามเอาเทื่อนึงซี้นะจ๊ะ คิดฮอดหลาย อยากอยู่นำ บ่ทันมีโอกาสได้อยู่นำลูกจักเทื่อพี่น้อง แต่กี้ก็มีแต่ไปหาเงิน ไปนอกไปนาก็บ่อยู่นำลูก อันเห็นปัดดูๆแม่นหยังนะจ๊ะ อันพัดลมมันปัดผมมา มีปลาร้าสับ มีทอดหมูตำบักแตงจ้ะ เบิดข้าวหลายปั้นเด้อจ้ะเนี่ย <laughs> ปั้นที่สามแล้ว ก็ย้อนความเหงาค่ะ เหงา ก็เลยมาเฮ็ดคลิปวิดีโอ พอได้มีหมู่เว้า พอได้มีหมู่มาทักทายเนี่ย แล้วก็เข้าไปหัดเล่นช่อง TikTok ค่ะ ก็เพิ่งหัดเล่นจ้ะ จะไปเล่น TikTok แหน่ มันก็พอได้คลายเครียดค่ะ พอได้หัว บางครั้งสิ่งที่เฮาแบบเครียดๆเหงาๆก็เฮ็ดให้เฮายิ้มออกมาได้จั่งซี้นะจ๊ะ นั่นคือเหตุผลค่ะ ตำบักแตงแซ่บ ปั่นที่สี่ ป๊าด ฟ้าก็กินข้าวหลายแท้ หอยโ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 ย หาไข่ไว้แล้ว ยิ้มออกว่ามันกระโดงแล้วนะเมีย แซ่บ ข้าวสี่ปั้นแล้วพี่น้อง หนีจากดอก มันสิอ้วนโพด <laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งเด้อจ้า อิหยังก็จำบ่ได้ <laughs> แซ่บนัวครัว Chotika Channel ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของน้องฟ้านี่เด้อจ้า เพื่อที่จะเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อค่ะ อยากเป็นหมู่กันก็แอดเข้ามา ฟอลโลว์เข้ามา กดกระดิ่งเข้ามา แล้วก็เข้ามาทักทายกันเว้ากันได้เด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิมากินอีหยังสู่เบิ่ง ไปแล้วจ้า โชคดีมื้อนี้โชคดีทุกคน วันนี้รวยๆ เฮงๆ ทุกคนนะคะ วันที่ 1 สิงหานะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนรวยๆ เฮงๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อ สวัสดีค่ะ